โอเคครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ bingotv นะครับ วันนี้จะมาสอนอะไร เอ่อ หลายคน อ่ะ จะมาบอกกันว่าสอนอะไร สอนเปิด ห้าจี ใน Wi-Fi นะครับ ของ สามบีบี นะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ ผมลองทำมั่วๆดูมันก็ได้ ตอนนี้จะมาแบ่ง แบ่งทุกคนเผื่อทุกคนต้องการเน็ต ห้าจี มันก็แรงนะ เวลาเล่นเกม แต่มันจะไปได้ไม่ไกล เช่นแบบปกติไปได้หน้าประตูบ้าน ก็ไปได้ แต่ เอ่อ ห้าจี นะมันจะแรงกว่า แล้วก็ไปได้ไม่ค่อยไกล ก็ไปไม่เท่าประตูบ้าน ก็ใกล้กว่า โอเค ก็เปิดเว็บมาเลย ในโทรศัพท์ก็ได้นะ พิมพ์ตาม หนึ่ง เก้า สอง แล้วก็นี่นะ โอเค ถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะ โอเค อันดับแรกก็กดเข้าไป แล้วก็กดนี้นะ จะขึ้นมาหน้านี้ username username คือพิมพ์ไปว่า admin นะครับ แล้วก็ password นี้ผมขอปิดนะ โอเค พอกรอกครบแล้ว เอ่อ เดี๋ยวจะอธิบาย แอดมินให้กรอกตามเลยนะ อันนี้ password ก็คือไปดู password หลัง หลังกล่องเราเตอร์ Wi-Fi ของเราเนี่ย ว่ามันเป็นเลขอะไร ก็ให้เอามากรอกเลยนะครับ สี่ตัว ก็จะมีบอกอยู่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ให้กรอกตามนี้นะ โอเค แล้วกดล็อกอินไปเลย เอา แป๊บนึง โอเค แล้วก็จะมาหน้านี้นะ แล้วให้มาที่ เอ่อ อันนี้ ตอนแรกมาจะอยู่หน้านี้นะ หลังจากเราอินเสร็จ แล้วก็ให้มาอันนี้ แล้วก็ไปที่ ห้าจี เลย ตอนแรกของทุกคนจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ให้ตั้ง เอ่อ ชื่อ อันนี้ก็คือชื่อ ตั้งไป แล้วก็ต้อง ห้าจี ด้านหลังด้วย ไม่งั้นคุณไม่รู้ เพราะ Wi-Fi อันเนี้ยมันจะเป็นอันธรรมดานะครับ แล้วอันนี้จะเป็นของ ห้าจี ก็ตั้งชื่อไป แล้วก็ลงท้ายด้วยว่า ห้าจี ส่วนอันนี้คือรหัสผ่าน นี่คือรหัสผ่านก็ตั้งไป ตั้งไป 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 แล้วก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็กด Apply เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็แล้วแต่โทรศัพท์ของท่านผู้ชมด้วยนะ ว่า เอ่อ จะรองรับ ห้าจี หรือเปล่า ก็ต้องดูอีกทีว่าโทรศัพท์รองรับหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ